ครับผมขอเชิญแต่ละฝั่งได้เลยครับพี่น้อง
กดแล้ว
เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานอยู่นี่มาสิบสี่ปีแล้ว คิดฮอดบ้านหลายหลาย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือนสามพันห้าแปดปีที่แล้ว ตอนนี้ ทำดีขยัน ก็ได้สามพันห้า อุ้ย แม่โทรมา อย่า แม่บอก บอกอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือนหมื่นห้า จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ ผู้ชายกับมังมากหลาย เรียกตัวไหนแม่ เรียกไปเลยแม่ สามีแล้วแม่ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย จะทำอะไรอยากให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียผอ
เออ ลงไม่ถูกแล้วลงไม่ถูกแล้วเยอะจะไปไหน ไปรับมันมาทีดิ
โอ้ยแม่มาไปไหนมานี่
สวัสดีค่ะ คุณตุ๊กกี้
ไปรับมันมาทีดิ
โอ้ ย
เอ้ยอย่าเพิ่งลงไปสัมภาษณ์นิดนึงดีกว่า ชื่อคุณอะไรคะ
salila ค่ะ
ชื่อเล่น
น้องอ้อค่ะ
ขนตานี่ซื้อมาจากไหนคะ
แพทติน่า
แพลทินัมนะคะเมื่อกี้อะไรนะอะไรบอกเมียผอ
อยากอุ๊ยอยากเป็นเมีย
อยากเป็นเมียผออย่างนี้ต้องฉีดโบท็อกซ์นะคะ เพราะว่าต้องเป็น
คุณนายโบท็อกซ์
ใช่ค่ะ
ตอนแต่งหน้าค่ะ
เออขอขอ
อยากจะเล่าเหลือเกิน ช่างแต่งหน้าบอกว่าลำบากใจมากอ่ะ จะทำยังไงให้เหมือนตุ๊กกี้ เขาลำบากใจมากเขาแต่งไม่ได้เลย
เออ
ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เลย
เหมือน เป๊ะ
เหมือนเลยค่ะ ไม่เหมือนเลย
เมื่อกี้เห็นน้องเขาก็ทักว่าตุ๊กกี้ตั้งแต่ครั้งแรก
อ่ะถามนิดนึงดีกว่าแรงบันดาลใจอะไรในการโชว์ชุดนี้คะทำไมถึงเลือกเป็นการแสดงแบบนี้
หนีหนีผัวมาค่ะ
ขี้เกียจไปนัดกันซ้อมอะค่ะ
ขี้เกียจนัดการซ้อม อย่างนี้ขอคะแนนนิดนึงดีกว่า
ไม่มีเวลา
ให้เขาเรียกเสียงปรบมือนิดนึง เรียกเสียงปรบมือนิดนึงเร็ว
เห็นใจลูกน้อยๆนะคะ แล้วก็ค่าเครื่องสำอางอีกสองหมื่นกว่าบาท ยังผ่อนไม่หมดเลย
โอ้ลงทุนขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เอาขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นคะแนนนะ เก็บคะแนนจากเสียงปรบมือนะคะ
ให้ให้เขาเก็บตัวเสื้อเขียว